อีกอันเดียวพอละอันเดียวพอละ ไปเป็นไปเป็นใส่
มันจะแบนว่ามันจะแบนว่า ไม่ เอาไกลๆนะพี่เต๋าไกลๆนะพี่เต๋า นี่นะ นี่นะ
เออ น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว พักหนึ่งนะลูกนะใส่ให้อ่อนใส่ให้อ่อนจะได้สบาย แน่ แน่ ไปนอนไปนอน ไม่ได้นอนไม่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 นอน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 เลยดีกว่าที่นอนเลยดีกว่า ไม่ได้ จะนอนจะน้ำหรอกินน้ำหรอ
มันสองที่นะสองที่นะ
เดินอีกแล้วเดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว นี่ นี่ มา มา มาเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้องออกเลยมานี่ออกเลยมานี่ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย นี่แหละมานี่แหละมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว นี่ที่นอนนี่ที่นอนหนึ่งที่นอนสองที่นอนสอง ก็เอาไปละ
ไม่เป็นไรนะตอนนี้
ไม่เป็นไรนะตอนนี้เขาก็คง สบายตัวสบายตัวแล้วก็ อยากจะ มองนู่นมองนี่มองนู่นมองนี่หน้าประตูแล้วก็ ไปอยู่นั้นไปอยู่นั้นเปลี่ยนนายเปลี่ยนนายมาเร็วมานั่งคุยกับพ่อนี่ก่อนเร็วคุยกับพ่อนี่ก่อนเร็ว เอ๊ะวันนี้ก็เป็นไรวันนี้ก็เป็นไรงอน ปกตินี่ปกตินี่ตลอดอยู่ตลอดนี่จะนั่งแยกไปนู่นละแยกไปนู่นละ เปลี่ยนนายเปลี่ยนนาย ลูกมานี่มาลูกมานี่มามา
ไอปอนเอาไอ้แคบหมูไอ้
ไอปอนเอาไอ้แคบหมูนั้นมานี่ตรงนั้นมานี่
ตรงนั้น ในกล่องในกล่องเมื่อกี้ใส่ไว้ในกล่องเมื่อกี้ใส่ไว้ในกล่อง
ในกล่องในกล่องเริ่มกล่องทุเริ่ม เมื่อกี้ลองไว้
มา
ลองไว้อะไรมาละ นี่ลูกมานี่ลูกมา มา มา หลอกล่อเด็กหลอกล่อเด็กแคบหมู
แคบหมู มานี่ลงมา
มานี่ลงมา มานี่เร็วมานี่เร็ว มาเลยเนี่ยวิ่งมาเลยเนี่ยวิ่งมาเลยเนี่ย
มาเลยเนี่ย
โอ้โห
มานี่เล็กเร็วมานี่เล็กเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาหาพ่อนี่เร็วมาหาพ่อนี่เร็วมานี่
มานี่
มานี่เลยมานี่เลยนี่ นี่เร็วเร็ว นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เร็วนี่เร็ว มาหาพ่อมา ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค ไม่ไหวอะลูกไม่ไหวอะไม่ไหวอะไม่ไหวอะ โอเคโอเค ก็อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ ลา ลา รัก เลย ชื่นชื่นชื่นใจ ใจ อร่อยเหรอลูกอร่อยเหรอลูกกินใช่ไหมชอบกินใช่ไหม เดี๋ยวพ่อเก็บไว้หนูกินพ่อเก็บไว้หนูกินนะ นอนอะไรพ่อวันนี้นอนอะไรพ่อวันนี้นอนอะไรพ่อนอนอะไรพ่อไหนลวกพ่อหน่อยดิลวกพ่อหน่อยดินอนอะไร พอแล้วนะพอแล้วนะนะสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวหนูต้อง เดี๋ยวหนูต้องทีนึงทีนึงนี่ให้กินพ่อหนูจะได้กินพ่อหนูจะได้อึกไง เคี้ยวเคี้ยว เสียงดัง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 เชียว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วลูก พอแล้ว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  เดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวได้เวลาไม่ต้องละพอแล้วไม่ต้องละไปนี่ พอแล้ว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 ตูด พอแล้ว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  ทานเยอะไม่ดีลูกทานเยอะไม่ดีลูกพอทานนิดเดียวพอทานอาหารเม็ดทานอาหารเม็ดนะนะ ไปกลับไปที่เดิมลูกไปที่เดิมลูกไปหนูจะไปไหนหนูอยากไปไหนไหนหนูอยากไปไหนก็ไปลูก นอนตอนนั้นลูกนอนตอนนั้นลูกเข้าที่นอนเลยไม่นอนวิ่งต่อ
ไหนลูกไหนไหนลูกไหนไปไหน
ปล่อยเขาเดินอยู่แถวนั้นเขาเดินอยู่แถวนั้นละไม่เป็นไรโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มเจ้าพ่อเปียนายก็ จะ เขาเรียกว่า มอบโชคมอบโชคเงินโชคลาภให้กับพวกเราลาภให้กับพวกเรานะครับ
ขอบคุณมากสำหรับ4 ล้านนะฮะ4 ล้านนะฮะ4 ล้านดวงใจ4 ล้านดวงใจอันนี้ขอ2 ล้านเองนะ2 ล้านเองนะ4 ล้านได้มา4 ล้าน สาธุสาธุ เป็นสำหรับนี้ นอนพ่อเพิ่งใส่พ่อเพิ่งใส่ปกติวันนี้เนี่ยพอเจอกันแล้วก็
นัวเนียอยู่
นัวเนียอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็พูดกับเขาว่าวันนี้เข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นวันยังไม่เข้าบ้านยังไม่เข้าบ้านนะลูก สักพักเดียวเขาเดินสักพักเดียวเขาเดิน ออกจากเราไปเลยออกจากเราไปเลย ไปนั่งแล้วก็นั่งแล้วก็ เรียกเขามาเรียกเขามา รออาหารมารออาหารมาก็เดินออกไปอีกก็เดินออกไปอีกเนี่ยดูดิไปนั่งอยู่ดูดิไปนั่งไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยแล้วเขาก็มองมาทางเรามองมาทางเราเนี่ยพระตาเหมือนกับไม่พอใจไม่พอใจ ดูดิ ปกติไม่เคยปกติไม่เคยแบบนี้แต่บอกเขาไปแล้วว่าบอกเขาไปแล้วว่าไม่นั่นไม่นั่น น่าจะงอนแหละน่าจะงอนแหละเราเข้าไปหาเขาเขาก็ นิดนึงกับเรานิดนึงกับเราแต่เมื่อกี้เรามาเขาคุยเขาเขาก็ออกไปนะเขาก็ออกไปนะ เขาคิดว่าเราจะไปง้อคิดว่าเราจะไปง้อเราไม่ง้อเขาก็มาหาเราไม่ง้อเขาก็มาหาเราตอนไลฟ์สดตอนแรกตอนไลฟ์สดตอนแรกนั่งก็นั่งนัวเนียสักพักนัวเนียสักพักหนึ่งเขาคงนึกขึ้นได้เขาคงนึกขึ้นได้อะก็เลยงอนต่อก็เลยงอนต่อ ไปนั่งเลยไปนั่งเลยไม่มีความเหตุผลก็ต้องไปนั่งเปลี่ยนนายเปลี่ยนนายวันนี้ลุกมามาเร็วมาเร็วมาหาพ่อลุกมามาหาพ่อลุกมา มาเร็วมาเร็ว มาเดี๋ยววันนี้พ่อพาไปเที่ยวนะพาไปเที่ยวนะพาไปกายภาพบำบัดลูก
ประมาณชั่วโมงประมาณชั่วโมง คิดถึงดีด้วยคิดถึงดีด้วยชั่วโมง
เดี๋ยวก็เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆแล้วผมก็ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนะผมกลับเดี๋ยวนะผมกลับก่อน โอเคโอเคแน่แน่หน้ามีนะหน้ามีนะหน้ามีนะที่รัก พ่อขอโทษนะลูกนะขอโทษนะลูกนะ เป็นนายเป็นนาย เป็นไรลูกเป็นไรลูกหนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไร งอนอะไรพ่องอนอะไรพ่อแน่ แน่เป็นนายเป็นนาย เป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกงอนอะไรพ่องอนอะไรพ่อ อะไรลูกอะไรลูก หา ไปหนูไม่เข้าที่นอนได้แล้วเข้าที่นอนได้แล้วลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป ไม่มีอะไรหรอกลูกไม่มีอะไรหรอกพ่อก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเข้าบ้านเองเข้าบ้านเองแต่ให้ดูเลิกดีๆดูเลิกดีๆจะได้อยู่หนูจะได้อยู่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขในโลก นะนะ เขาเห่าไหมไม่เห่าไหมไม่เห่าไหม เปลี่ยนนายเปลี่ยนนาย ลูก ลูกตา ตา มาพ่อหอมทีเด็กพ่อจะกลับแล้วทีเด็กพ่อจะกลับแล้ว รักหนูที่สุดรักหนูที่สุดเลยรู้ไหม ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพ่อเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อเข้าบ้านเดี๋ยวดูเลิกดีเดี๋ยวดูเลิกดีๆ หนูไม่ต้องนอนพ่อนะลูกนะลูกนะ รักหนูที่สุดรักหนูที่สุด ตรงนี้เย็นนะตรงนี้เย็นลงตรงนี้แอร์ลงตรงนี้เย็นตรงนี้เย็นเลย แต่พ่อเลื่อนที่นอนมาตรงนี้ไหมลูกนอนมาตรงนี้ไหมลูกเอาไหมเดี๋ยวหนูนอนตรงนี้ไหมลูกหนูนอนตรงนี้ไหมลูกลองดูนะลองดูนะหนูจะนอนไหมตรงนี้หนูจะนอนไหมตรงนี้ ที่ได้ตรงนี้ที่ได้ตรงนี้ตรงนี้เย็นตรงนี้เย็นหนูนอนแล้วหนูนอนเลยนะขึ้นมาเลยนะขึ้นนะ
ตรงวัวที่หมดตรงวัวที่หมดลง
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยวันนี้นะ
วันนี้นอนทั้งวันวันนี้นอนทั้งวัน
ดูไม่ค่อย คึกคักเท่าที่ควรเท่าที่ควร
เย็นคึกเย็นคึกแต่ก็ดี
แต่ดูเหมือน ตึงๆนะตึงๆนะ ดูดิมองมันก็ตึงๆมองมันก็ตึง
อะไร อะไรก็นอนคุยแล้วพ่อเขาคุยแล้วพ่อเขา
ๆงอนงอน ตึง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  ตอนนี้ดีกว่าตอนนี้ดีกว่า
แต่คือที่ก็นอนตรงนั้นประจำตรงนั้นประจำ
เป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกตรงเนี้ย เป็นอะไรเป็นอะไร ดูตาก็ เชื่องเชื่อง มีอะไรลูกมีอะไรลูกมีปัญหาหัวใจมีปัญหาหัวใจอ่ะ เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ ดูดิไม่กระดิกไม่อะไรกระดิกไม่อะไรไม่ ยิ่ง ยิ่ง นอนไปเลยนอนไปเลย แล้วแต่นะแต่นะ
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรลูกตาก้มกำลังหนูนอนเลยกำลังหนูนอนเลยลูก
ไปไหนเนี่ยเธอไปไหนเนี่ยเธอ
ที่นอนเขาที่นอนเขา
กินน้ำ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  เดินไปกินน้ำเดินไปกินน้ำแป๊บนึง แล้วก็กินอาหารต่อกินอาหารต่อ เฮ้แอบไปกินอาหารไปกินอาหาร แอบมากินอาหารแอบมากินอาหารไม่ตูด ก็หยิบลงมาก็หยิบลงมาให้นี่ เอาหยิบเอามาเอาหยิบนี่เอามาเดี๋ยวนี้แผ่นๆเนี่ย
ตอนนี้
นี่ไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่
เดียวเดียว
หนีหนีหนี
เอาลูกเอาลูก นี่กินไม่ได้นี่กินไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวพ่อแกะให้ ต้องหักนะลูกต้องหักนะลูก
เดี๋ยวที่ลูกพ่อหาให้พ่อหาให้ ถึงว่างอนแล้วยอมไม่งอนแล้วยอมให้
กิน กินไม่ต้องแอบกินเองกินเอง
ชามมันล้นชามมันล้นจับไว้ให้พอจับไว้ให้ นี่นี่นี่อันนี้ลูกอันนี้ลูกอันนี้นี่นี่นี่ตัวนี่ตัว วางที่เดิมวางที่เดิมเดี๋ยวมันไปนอนแล้วล่ะมันไปนอนแล้วล่ะ ไม่นอนไม่นอน นอน โอเคครับโอเคครับเพื่อน นะ นะ สายจะงอนนะสายจะงอนนะ สายจะเป็นอารมณ์สายจะเป็นอารมณ์ทำมันมาทำมันมาเดินดูเขาเดินเนี่ยนี่ไปหน้าประตูอีกอะไปหน้าประตูอีกอะ
เขาขี้เหรอเขาขี้เหรอ
อะไรขี้เขาจะแข็งไม่เป็นไรเขาจะแข็งไม่แกหรอกเราค่อยเก็บเอา
ขึ้นเก็บออกขึ้นเก็บออกเก็บตีสอง
โอ้โหคืนนั้นไปนอนที่นั้นไปนอนที่ก่อนที่โรงแรมไปนอนที่โรงแรมอ่ะโหก็เร่งเลยโหก็เร่งเลย
ตอนแรก
นะมีทำเรื่องมองเราด้วยนะมองเราด้วยนะ มาลุกมามาลุกมา นี่หาพ่อมาลุกมาหาพ่อมาลุกมา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่มาไม่มาไม่มาดูดิ วันนี้เขาแปลกวันนี้เขามากเลยแปลกมากเลย เขาไม่มาหาเราไม่มาหาเรา น่าจะงอนจริงๆงอนจริงๆเลย ปกติอยู่เรามาเขาก็จะแบบนัวเนียอยู่กับเรานัวเนียอยู่กับเราจนกว่าเราจะกลับจนกว่าเราจะกลับนี่ก็ไม่สนใจนี่ก็ไม่สนใจเลยนะ งอนงอนงอนง งอนงอน ภาษาอยากจะมาอยู่บ้านอยากจะอยู่บ้านจริงๆ
เปลี่ยนนายเปลี่ยนนายหนูกินน้ำแดงหนูกินน้ำแดงนี่มากินน้ำนี่ ลุกมา ลุกมาเดี๋ยว เดี๋ยว มาเร็วมาเร็ว เปลี่ยนนายเปลี่ยนนาย พ่อกลับแล้วนะพ่อกลับแล้วนะ ในข้างนอกมีเสียงในข้างนอกมีเสียงหมาเห่า งอนแล้วงอนแล้วงอนแล้วจริง
เป็นนายครับเป็นนายครับมานี่ลุกมามานี่ลุกมา หาพ่อมาลุกมาหาพ่อมาลุกมา เป็นนายเป็นนาย นี่มานี่นี่มานี่ เป็นนายเป็นนายนี่เร็วนี่ยังเหลืออยู่เร็วนี่ยังเหลืออยู่เร็ว
โหไม่หันมามองเลยหันมามองเลย
นี่ลุกมา นี่ นี่ มาเร็วมาเร็ว
ไม่สนไม่สน อย่ามายุ่งอย่ามาอย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนู อย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนู ไม่สนใจไม่สนใจดีใจดี
อ่ะตามใจนะตามใจนะพ่อใบแล้วนะพ่อใบแล้วนะ
ลุกขึ้นนะลุก
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พ่อไม่กลับละกลับละ
ไปแล้ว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 
เขาไม่ลุกเลยนะเขาไม่ลุกเลยนะไม่สนใจไม่สนใจจริงด้วย ไปละไปละ
มันไม่ลุกด้วยมันไม่ลุกด้วย
นี่ประตูปิดก็ไม่ลุก
ไม่ลุกด้วยนะไม่ลุกด้วยนะไม่ตามไม่อะไรเลยนะไม่อะไรเลยนะ
หาลุกเร็วหาลุกเร็ว ไม่สนไม่สน
มาเร็ว มาเร็ว หาพ่อมาเร็วหาพ่อมาเร็ว มานี่มาลูกมามานี่มาลูกมา ไม่สนใจไม่สนใจอะไรเลยอะไรเลย มาเร็วมาเร็วรีบลุกมารีบลุกมา แน่แน่ โกรธโกรธ บอก2 วันแล้วบอก2 วันแล้วจริงๆมันวันไม่ดีมันวันไม่ดีมันเป็นวันไม่ดีจริงๆมันเป็นวันไม่ดีจริงๆ วันนี้ก็วันอัปมงคลไม่ควรทำอะไรทำอะไร มาลุกมามาลุกมา เร็วเร็ว ไม่ลุกไม่ลุกไม่ไป ปล่อยละโอเคปล่อยละโอเค
โอเคครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องยอมวันนี้ต้องยอมครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ นอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับประมาณ2 ทุ่มนะประมาณ2 ทุ่มนะ2 ทุ่ม2 ทุ่มเดี๋ยว
ให้น้องจัดการให้น้องจัดการให้
มี5 ล้านมีใจแล้วนะใจแล้วนะหนูจะไปไหมลูกหนูจะไปไหมลูก ไม่ลุกเหรอไม่ลุกเหรอ ไม่ลุกก็ไปนอนลุกลุกก็ไปนอนลุกไป
แปลกมากวันนี้มากวันนี้เห็นผมแล้ววิ่งเห็นผมแล้ววิ่ง
ดีใจตะเกียกตะกายตะเกียกตะกาย คิดว่ามารับกลับคิดว่ามารับกลับมั้ง คุยไปคุยมาบอกยังนะมาบอกยังนะลูกนะ เปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วเดี๋ยวนี้คนละคนแล้วเดี๋ยวนี้
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ใหม่โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ใหม่ โอเคก่อนไปต้องหอมลูกไปต้องหอมลูกลูกก่อนนะโอเคเดี๋ยวพ่อหอมหนูเดี๋ยวพ่อหอมหนูก่อนที่พ่อจะไปนะพ่อไม่ได้งอนหนูนะงอนหนูนะพ่อขอโทษนะลูกนะพ่อรู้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 แน่แน่ โอ้ ลูกหลัก ลูกหลักมานี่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 มาลูกมามาลูกมา กอดก่อนกอดก่อน โอเค รักหนูนะรักหนูนะ หอมที่สุดหอมที่สุด หอมที่สุดเลยหอมที่สุดเลย น้องว่าพ่อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพ่อมารับเดี๋ยวพ่อมารับนะลูกนะไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับ หนูก็อยู่กับพ่อแม่อยู่กับพ่อไม่ให้พ่อทิ้งที่ไหนแล้วทิ้งที่ไหนแล้ว นะแต่วันนี้เรื่องมันไม่ดีจริงมันไม่ดีจริงๆนะลูก ยังไม่อยากพาหนูจะไม่อยากพาในวันนี้นะในวันนี้นะ นะ นะเข้าใจโทษนะลูกเข้าใจโทษนะลูก โอเค เข้าใจนะเข้าใจนะ เออว่าเออว่า จะเบื่อไหมจะเบื่อไหม เดี๋ยวไม่เรื่องเขาไม่พอไม่เรื่องเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่งตรงนี้อีกแล้วนั่งตรงนี้อีกแล้ว โอเคเพื่อนๆโอเค
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเฮ้ดึกละเฮ้ดึกละ ปวดอึเหรอปวดอึเหรอ
ได้ ได้ ประมาณ
เดี๋ยวจะพรมาใหม่เดี๋ยวจะพรมาใหม่
ปวดอึใช่ไหมลูก เขาไม่อยากอึใส่พ่อใช่ไหมใส่พ่อใช่ไหม
ไม่อยากให้พ่อใกล้ไม่อยากให้พ่อใกล้ โอเคโอเคกันเดี๋ยวผมโอเคโอเคกันเดี๋ยวผม น่าจะปวดอึเดี๋ยวรอแป๊บปวดอึเดี๋ยวรอแป๊บเขาจริงๆแล้วก็เอาโมเตานี้มาเขี่ยเอานี้มาเขี่ยเอามือมาเขี่ยมือมาเขี่ยให้เปิดประตู โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณมาก
นะครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดี
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์นะครับ
สำหรับดวงใจ
สำหรับดวงใจ
4 ล้าน 4 ล้านอุ้ย5 ล้าน
5 ล้าน
4 แสน
ดวงนะครับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ทุกท่านเลยนะครับ
ท่านเลยนะครับ
นอนหลับฝันดีนะครับ
ฝันดีนะครับ
จะได้รับโชคจะได้รับโชค
โชคดีกันโชคดีกัน
ขอบคุณท่านคนดู4,000คนดู4,000ครับคนนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก พรุ่งนี้ขอให้ร่ำ
พรุ่งนี้ขอให้
พรุ่งนี้อย่าง
ร่ำ
พรุ่งนี้อย่างเนี่ยพรุ่งนี้ก็ดูกันนะครับดูกันนะครับ2 ทุ่มนะครับประมาณ
2 ทุ่มนะครับประมาณ
2 ทุ่มครับ2 ทุ่มโอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนิ่งเลยไหมเขานิ่งเลยไหมเขานิ่งเลย นิ่ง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 